พี่จอยฝากพี่จอยนะครับและนั่นคือพี่แสน
พี่หมื่นสวัสดีค่ะ
ใกล้พี่หน่อย
ค่ะ
ให้พี่หลอกกับพี่
พี่ไก่ซ้อนเข้าไปนิดเดียวครับ ขอบพระคุณครับครับผมครับมาหนึ่ง มองตรงนี้นะครับนะครับโอเค
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เหมือนเราอ่ะจับเขาเป็นตัวประกันเหมือนกันนะ
คนนี้ได้
พอเรายืนอยู่ข้างหลังแล้วเขานั่งเก้าอี้
นี่ดีกว่า
โอ้โหนี่สวยมากเลย
เนี่ยพี่ พี่ต้องใส่แว่นด้วย
หนึ่งสองสาม
ไปอีกค่ะ
ไปค่ะหนึ่งสองสามไปครับหนึ่งสองสาม
ดีค่ะโอเคค่ะเห็นไหมแผนกบิว
ขอบคุณค่ะ อะไรอีก ปวดหัวมากเลยค่ะโดนกลั่นแกล้งตลอด
เหมือนกล้องหนัง คุยกับโบกมือใครคะ ขอบคุณครับที่มา ส่งผมนะมาให้กำลังใจผม ส่งไปไหนครับ คุยกับใครครับ ขอบคุณนะครับ ว้าว